สวัสดีจ้ะพี่น้อง <laughs> โอ้ยข้อยก็ได้ ว่าสิย่างมาซื้อของอยู่ซุปเปอร์ พ่อใหญ่เพิ่นไปพ้อหมู่เพิ่นละหยุดเว้าอยู่บักโดนท่าจนเมื่อยท่าจนร้อนแดดก็บ่มา ข้อยก็เลยเข้าไปในอั่นซุปเปอร์ ว่าสิไปหาบักอั่นบักเขียบน้อยหน่านั่นล่ะพี่น้อง เขียบน้อยหน่านั่นล่ะเขาเจ้าเคยเอามาขาย บ่มีก็ยังว่า คันมีก็มีแต่อยู่ร้านตุรกี แต่ว่าแพงหน่วยน้อยน้อยหน่วยละสามเหรียญเกือบสี่เหรียญ แต่ว่าอยู่ร้านนี้หน่วยละเหรียญกว่าๆสองเหรียญแต่ว่าเขาเจ้าบ่เอามาพี่น้องเขาเจ้าเซาเอามา คือมันบ่มีคือใดบุนี่ ปกติเขาเจ้าสิเอามาขายหน่วยบักน้อยเป็นเป็นน้อยหน่าหนังพี่น้อง เป็นน้อยหน่าหนัง แต่ว่า ย่างเข้าไปเลาะเบิ่งแล้วบ่เห็น บัดนี้พ่อใหญ่หนวด <laughs> เลาก็มาแล้วล่ะพี่น้องเลาย่างจึบจึบจึบเข้าหั้นแต่ว่าข้อยนั่งอยู่ร่มนี่เห็นบ่อยู่ข้างหน้านี่ อั่นซุปเปอร์ ข้อยนั่งอยู่ข้างหน้าเลาบ่เห็นเลาก็ย่างเข้าไปเฉย ข้อยก็ท่าอยู่ข้างนอกนี่ล่ะ ซุปเปอร์นี่อั่น ชื่อ Lidl เนาะพี่น้อง แต่ว่าอั่น ราคาของเขาเจ้าบ่แพง ซื้อหยังก็ได้หลาย ของสิถูกกว่าอั่นห้างอื่น อั่นอีกจั่งห้างประจำที่มีอั่นนั่นแหน่ก็ แพงพี่น้องห้างของแพง ซุปเปอร์อื่นก็แพงซุปเปอร์นี่ ส่วนมากพวกที่ว่าเขาเจ้าอั่น รู้จักใช้เงินนั่นนะรู้จักประหยัด อันใดมัน save ได้ก็ save เขาเจ้าสิมาซื้อนี่พี่น้องมันได้หลาย คันซื้ออั่นซุปเปอร์อื่นนี่สิบเหรียญยี่สิบเหรียญนี่ได้แค่อย่างสองอย่างน้อยน้อยหนึ่งเดะ คันมานี่น่ะโอ้หิ้วจนเมื่อยพู้นเดะยี่สิบเหรียญก็ได้ อื้อคันมาห้างนี่ ของมันต่างกันของคือกันแต่ว่าราคาต่างกันพี่น้อง ส่วนมากคนก็นิยมมาหลาย เข้าออกเข้าออก ส่วนมากเขาเจ้าก็พวกมาซื้อหลายหลายล่ะพี่น้องเขาเจ้าสิมาซื้อประมาณว่า อาทิตย์หนึ่งเที่ยหนึ่งก็เบิดหลายร้อยสองร้อยสามร้อยรึร้อยกว่าก็แล้วแต่ผู้ชอบหลายชอบน้อยเนาะพู้นน่ะ คนก็หลายอยู่ พอดีข้อยอันนี้ นั่งท่าพ่อใหญ่หนวด <laughs> นั่งรอพ่อใหญ่หนวด ย่างก็ประมาณสิบนาทีอยู่ดอกพี่น้องจากหม้องหม้องอยู่มาพอดีเอา พ่อใหญ่เลาเอาจักรยานมาถิ้มก็เลยมานำเพิ่นช่วยเพิ่นอั่น ย่างเป็นหมู่เพิ่นเพิ่นอยากอายเพิ่นหิเอากระเป๋า กระเป๋าเดินทางอันเก่ากับจักรยานมาถิ้ม เอาอยู่หม้องเขาเจ้ารับถิ้มแหม เสียเงินเดะพี่น้องบ่ได้ถิ้มฟรีเดะ ขนาดจักรยาน จักรยานก็ยังดีเดะพี่น้อง จักรยานมีเกียร์ สาวกาฬสินธุ์ขี่ประจำจักรยานนะ แต่ว่าช่วงหลังบ่ได้ขี่เพราะว่าสาวกาฬสินธุ์ไปเอาจักรยานไฟฟ้ามาไว้ท่าแล่นเฮ็ดงานเนาะ ก็เลยบ่ค่อยได้ขี่อันธรรมดา แต่กี้ตอนมาใหม่ใหม่ก็ขี่นั่นล่ะพี่น้องไปเฮ็ดงานนั่นร้านอาหาร ขี่ได้ แต่ว่าคันเอาไว้ท่าแล่นเฮ็ดงานนั่น เรานวดนี่ไปบ่ทัน มันไกล คันเฮ็ดร้านอาหารเราเข้าเป็นเวลาไคอยู่ แต่ว่างานนวดมันแล้วแต่เขาเจ้าเอิ้นจั่งซี้ ลางเทื่อมันแล่นบ่ทัน ก็เลยได้ซื้อจักรยานไฟฟ้า การไปการมามันก็ง่าย เร็ว เร็วกว่า สมมุติว่าคันเราไปจักรยานธรรมดาเป็นสิบนาที สิบห้านาทีรึยี่สิบนาที ถ้าเราไปจักรยานไฟฟ้าก็ครึ่งต่อครึ่งเวลา เราก็ร่นเวลาลงมาจั่งซี้มันก็เร็วกว่ากันพี่น้อง จักรยานซื่อซื่อก็ยี่สิบห้าแหม ความเร็วแหม ก็ส่ำเราขี่มอเตอร์ไซค์น้อย แต่ว่ามื้อนี้พากันเอาจักรยานเก่าไปถิ้ม แล้วก็เลยสิมาซื้อของอยู่ Lidl ซั้นเดะ สาวกาฬสินธุ์ว่าสิมาเบิ่งหมากเขียบ แต่ไม่มีน้อยหน่า ไม่มี ไม่มีน้อยหน่าก็เลย เข้าไปย่างเลาะเลาะเลาะแล้วก็ออกมา เออ พี่น้องมีอันหนึ่งสิเว้าสู่ฟัง ถ้าผู้ใดเข้าห้างน่ะ ต้อง ต้องทางเข้าทางออก ต้อง เวลาเข้าก็ต้องเข้าทางเข้าเด้อพี่น้องเด้อ เวลาออกก็ออกทางออกเด้อ แม่นเราบ่ซื้อหยังก็ช่าง คันเราเข้าไป สมมุติว่าเราเข้าไปแล้วไปย่างเลาะเลาะ โอ๊ย เราบ่มีแนวซื้อ เราขี้คร้านย่างอ้อมไปหม้องทางออกแม่นบ่ เรากลับมาหม้องเก่านี่ <laughs> อ ออดมันสิร้องเดะพี่น้อง ออดมันสิเตือนเดะ ตี๊ด ถึงแม้นเราบ่ได้หยิบหยังเขาออกมาก็ช่าง ลิตเตอร์ทักทายสวัสดีค่ะ เราบ่ได้หยิบอิหยังเขาเจ้าออกมาก็ช่าง ออดสิร้อง ตี๊ด โอ๊ย ซั้นดอก จั่งว่าก็บอกว่า อั่น เวลาเข้าไปซื้อของก็เข้าทางเข้าก็เข้าไปทางเข้า เวลาเราบ่ซื้อหยังก็ย่างอ้อมมาออกทางออกพี่น้อง คันบ่มาทางออกมันสิออดร้องแล้วบัดนี้ มันสิดังเบิด คนอยู่ในซุปเปอร์เขาก็เห็นเราเบิด I not here. What you shopping? Give me um how much?
zwanzig ist zwanzig.
Why twenty?
Es sind neun Franken, schreiben.
Why you not bring back?
Jetzt Blut muss sowieso haben.
จ้า Give me hand. <laughs> Take up me. <laughs>
Can you not look when I speak telephone?
อึบ ใส่เสื้ออึบมาเนี่ยค่ะนี่ นั่งยิ่งยองแล้วลุกขึ้นบ่ได้ เพราะเขาว่าเฒ่าแล้วเฒ่าเลยทั่วนี่พี่น้อง คนอายุห้าสิบกว่านี่ อีหลีเดะ ขอบคุณหลาย ๆ เด้อคุณยายสาว เดี๋ยวไปหาเด้อจ้า เดี๋ยวกลับไปหาคุณวิว They slide เป็นน้อย but you pay twenty.
Ja.
Why you not ask then you not?
Nein, ah, die Preis oben nicht so. Muss sowieso haben, spielt keine.
Yeah, but so expensive you buy กบ not the same.
<coughs> Auch so, ich schaue heute.
Same. ซื้ออั่นเพิ่นว่าลดราคาไปหยิบผิดหม้องพี่น้อง
Ariel Markenprodukt
เพิ่นไปหยิบผิดหม้อง ได้ราคาเต็ม
Ah, jetzt haben wir gemäht.
อือฮึเพิ่นไปหยิบได้ราคาเต็ม แดดดีมื้อนี้ แดดดี แดดดี เพิ่นไปหยิบเพิ่นได้ราคาเต็มเพิ่นเบิ่งบ่ดีลางเที่ยเขาเจ้าติดราคาไว้พี่น้อง ราคาของคันเราหยิบบ่ถูกช่อง แต่ว่าเพิ่นบ่กล้าเอาคืนมั้งเพิ่นอยากอายเพิ่นก็เลยซื้อเขาเลย <laughs> คันแม่นข้อยบ่ซื้อแล้ว แดดดี แดดดี
Nicht da.
คนมาช็อปหลายห้างนี่เพราะว่าของราคาถูกก็ถูกเป็นบางอย่างพี่น้อง ของถูกเป็นบางอย่าง We walk here เขานี่ค่ะเฮียครับ ของก็ถูกเป็นบางอย่างแต่ บ่ได้
Ich habe schon einen Job vorne bei diesem Team.
บ่ได้ถูกเบิดซุ อย่าง Where?
They asked me, I can work for she.
By this
Ja,
<laughs>
so near von uns, gell?
Yeah, when you start?
Du weiß auch nicht, im Telefon, wie wenn Arbeit.
What what you think? What, how many time in day?
Ach, I speak, wenn du jemand brauchen, ab und zu, im Sommer nicht immer.
Aber nicht so viel.
Ja, ja.
Mhm.
Geht jeden Tag.
This is bauen same this.
Also Treppe, Element, weißt du, mach.
Ja. Oh, by this.
Mhm.
Aber fahren.
Ja, und diese schwarze Lastwagen.
Aha, okay, gut.
<laughs> Why not? fünfunddreißig in Stunde.
Yeah, this is not far. You can help. Why not?
Ja.
And you can velo. Web, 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 come. Yes or no?
Hier gehen.
Yeah, walk here besser. ย่างคุยกันกลับบ้านพี่น้อง <laughs> ซื้อน้ำยาเพิ่นนึกว่าเพิ่นได้ถูกได้เต็ม <laughs> ส่วนกาเต็นท์เขาเจ้าพี่น้องเบิ่งแหน่พุ่นเขาเจ้ากำลังปลูกผักปลูกหญ้าสวน แดดอัน แดดมีควันพี่น้องสงสัยอัน อัน what weather come from where Rudy from from Sahara เหรอ
Mhm.
แดดมัวๆขุ่นๆยังมีทรายนำเลยพี่น้อง ยังมีทรายปนมาเนี่ยลมซาฮารา ดอกอิหยังมางามแต่เบิ่งแหน่ ดอกอะไรน้อ อันนี้ก็ดอกไม้ โอ้ย ดอกอีหยังมางามแท้พี่น้องเบิ่งแหน่ ไม่รู้ดอกอะไรเนี่ยประดับ อันนี้ใบไม้ด่างพี่น้อง เคี่ยใบไม้ด่าง อือฮึ พู้นน่ะ ต้นไม้หลายสี สีแท้ๆเพิ่นเด้นี่พี่น้อง สี งามพู้นน่ะ โอ้ สวนหย่อมพระเจ้างามบ้านหลังนี้ ดอกมงดอกไม้งามพี่น้อง ดอกมงดอกไม้สวย อันนี้แม่นหมากอัน ผลไม้ป่านี่หมาก ฮิมเบลี่เพิ่น ฮิมเบลี่ ฮิมเบลี่ ไปพี่น้องย่างไปนำกัน ว่าหันข่อยนั่งข่อยลุกขึ้นข่อยวิ่นบึบบึบรถ น้ำตาลในเลือดสูงอีหยังคือจังหมอเขาบอกกันล่ะ เห็นหมอเขาว่าจั่งซั้นล่ะพี่น้องกันเฮาเป็นหูด หน้ามืดตาลาย <laughs> จักรยานไปถิ่มได้ ได้น้ำยา อู้ทางเมื่อบาน โฟกัว นกฮ้องอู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  ป๊าดหลังนี้ก็งามพี่น้องเบิ่งให้เบิ่งอั่นสวนหย่อมเรือนเขาเจ้า พู้นน่ะ แต่อยู่เดะ หน้าร้อนน่ะเป็นตาอยู่เดะบรรยากาศดี What they have this salad bar พู้นน่ะพี่น้องมีร่มมีอันนั้น เป็นตาอยู่เดะคันบ้านเขาเจ้าเฮ็ดเป็นตาอยู่ก็ได้ พู้นน่ะ หลังบ่ใหญ่พี่น้องแต่ว่าก็เป็นตาอยู่เขาเจ้าเฮ็ดอย่างดี ไป แดดร้อนอยู่เดะ คันมื้อแดดออกก็ร้อนอีหลีเดะ ร้อนคักร้อนแน่พู้น ร้อนคักร้อนแน่ พู้นน่ะสวนหย่อมบ้านนี่ก็เป็นตาอยู่ เขียว อันนี้ต้นนุชต้นถั่ว ถั่วดินไม่รู้ต้นถั่วอะไร เป็นอันหมักถั่วอัลมอนด์อัลแมนเขาเจ้าไหม เป็นถั่วอัลมอนด์ โอ้ยสะออนดอกไม้เบิ่งแหน่พู้น งามคัก เจ้าบ่ทันรถเขาเจ้าพากันแล่น ไม่ทันรถพากันวิ่ง
Diese
หือ
Bussi.
อืม
Fahren, ja, noch gäbig gewesen.
อือฮึ You can ask when you want, why not?
Das ist Wochenende nicht, das ist aber gut.
อือฮึ อือฮึ
Das war tipptopp.
Where? By before?
Dort, ja. Ja.
I I thought when you go here they speak from temporary or so.
Ja, also dann kann Stunden aufschreiben und dann ihn abrechnen.
อือฮึ อือฮึ อือฮึ
Then I like easy kleine, kleine Company.
Look. Look, they have organ for snake. <laughs> เขาเจ้าเฮ็ดหอยเขาเจ้าหน่วยตาใส่คือคือ โฮมนี่เด็กน้อยมาเล่นดีดีเก้าดีเซชัดเตินว่ากูดนะโฮมนี่พี่น้องเด็กน้อยมาเล่นดีดีเดี๋ยวใส่เบิ่ง
Mhm.
<laughs> มีบ้านเด็กน้อยพุ่นสาวกาฬสินธุ์อยู่หลังพุ่น <sighs> ออกมาย่างยืดแข้งยืดขาบ่ย่างบ่ออกกำลังกายหลายมึงหันนั่งแล้วก็ลุกขึ้นก็สิหน้ามืดแต่อยากหัว หัวเข่าก็จังเลยพี่น้องอ้าวพี่น้องคะลงกันเด้อได้คลิปแล้วมื้อนี้พ้อกันใหม่จ้า